สวัสดีครับ วันนี้ครับก็มี CAT 312E นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ขนาดแท็กตัวนี้จะเป็นใบขนาด60 เซนนะครับ ช่องเปิด service กว้างนะครับ รุ่นนี้เขาจะออกแบบตูดมาให้สูงกว่าทุกๆรุ่นเลยนะครับ แบตอะไรก็ยังเดิมๆนะครับ มีกล้องหลังนะครับตัวนี้ ปั๊มนะครับ ตัวรถสูงนะครับ ก็เลยทำให้ช่อง service นี่ ใหญ่กว่ารุ่นปกตินะครับ แล้วก็ย้ายกองทั้งหมดนะครับ ออกมานะครับ เพื่อให้สะดวกในการ service งานนะครับผม นี่ครับ 312E นะครับ รุ่นใหม่ๆครับคันนี้ไม่มีจำหน่ายในศูนย์ไทยนะครับ แต่อะไหล่ก็ตรงกันหมดนะครับ เครื่องยนต์ก็ C 4.4 นะครับ ตัวนี้ก็จะลงใน CAT 320 ไอ้ตัว GX ที่กำลังจะ จำหน่ายในไทยนะครับ ตัว 200 นะครับ ใส่เครื่องตัวเดียวกับ 312E นะครับผม ภายในก็กว้างนะครับ ตัวรถสูงนะครับ สวยวันนี้เดิมๆเลยนะครับ คันนี้ใส่เป็นบุ้งกี่ใหญ่นะครับ ของมาจากญี่ปุ่นเลยครับอันนี้ ตัวสับ control ก็อยู่ที่พื้นนะครับ คันนี้ก็ชั่วโมง 6,100 นะครับ หน้าจอก็จะคุ้นๆกันนะครับ เหมือน 312 พวก D2 เนี่ยครับ ใครที่เป็นแฟน CAT มาดูก่อนได้นะครับคันนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้ครับ ว่ายังอยู่หรือไม่ครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ ที่เบอร์ข้างล่างนะครับผม ขอบคุณครับ